ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 875 ตบหน้าครั้งที่ 9 ตอนที่ 5อ้าว อูเสวยถึงกับเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง มุมปากก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นเยียบ ก็ตอนที่ข้าปลดผนึกเส้นลมปราณให้กับชูหลิงเย่คราวที่แล้ว อาการของนางก็หายเป็นปกติดีแล้วนี่ แต่มันมีสิ่งที่น่าสนใจกว่า เพราะหลังจากนั้นแค่คืนเดียว นางก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ถ้าไม่มีคนไปปิดผนึกเส้นลมปราณของนางอีกในคืนนั้น เหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก ข้าเลยอยากรู้อยู่อย่างหนึ่งว่า การรักษาชูหลิงเย่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ มันอยู่ในความรับผิดชอบของหมอทั้งกลุ่มนี้แบบเต็มๆเลย แล้วในคืนนั้นพวกท่านทุกคนจัดเวรสลับกันเฝ้าดูแลนาง เช่นนั้นใครเป็นคนที่แอบทำร้ายนางกันล่ะ หมอหลวงหลี่ไม่มีอะไรจะพูดเลยหรือ จินอูเสียถามยิ้มยิ้มพร้อมกับที่ดวงตาเป็นประกายแวววาว แน่นอนว่าจินอูเสวียไม่คิดว่านางจะทำการรักษาชูหลิงเย่ได้อย่างเต็มที่ในครั้งแรก เพราะนางตั้งใจมาหาตัวคนร้ายต่างหากล่ะ แต่ตอนนี้นางเห็นภาพชัดเจนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นางจึงไม่รังเกียจที่จะให้คนร้ายได้ลิ้มรสชาติของยาตัวเอง ข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนทำ พวกเรามีกันตั้ง10 กว่าคน สลับกันเปลี่ยนเวรกันทุกคืน และก็มีการเฝ้าดูแลแม่นางฉูกันตามลำพัง ไม่มีทางที่เราจะรู้หรอกว่าใครคือคนร้าย หมอหลวงหลี่พยายามพูดหาทางรอดให้กับตัวเอง อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นแล้ว เราก็คงต้องขอให้หัวหน้าตึกเซียงสอบสวนเรื่องนี้เพื่อหาตัวคนร้าย ใครกันนะที่กล้าใช้ชูหลิงเย่เพื่อใส่ร้ายคนอื่นน่ะ ชูหลิงเย่เป็นคุณหนูของเมืองพันอสูร ตัวตนของนางพิเศษและแตกต่างจากคนทั่วไปมาก ใครกันที่อยากใช้อาการบาดเจ็บของชูหลิงเย่เพื่อกระตุ้นความโกรธของเมืองพันอสูรน่ะ จินอูเสวยไม่ได้พูดทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมา เพราะนางรู้ว่าสิ่งที่นางพูดออกมาในตอนนี้นั้นมันเพียงพอแล้ว เสียงป้าถึงกับขมวดคิ้วแน่นและพูดว่า ขอบคุณแม่นางจินที่ช่วยเตือน ข้าจะสอบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง จะไม่ปล่อยให้คนที่คิดทำร้ายคุณหนูของเราลอยนวลไปได้แน่ๆ จินอูเสวยก็พยักหน้าเป็นการตอบรับ อย่างที่อูเสวยคิด ความจริงแล้วนั้นจักรพรรดิและองค์ชายสี่อยากจะใช้อาการบาดเจ็บของชูหลิงเย่เพื่อทำให้เมืองพันอสูรโกรธและป้ายความผิดมาให้อูเสวยในขณะเดียวกันก็ทำให้องค์รัชทายาทเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย ดังนั้นแล้วอูเสวยจึงแก้ไขเหตุการณ์เล็กน้อย เพราะเมื่อความจริงเบื้องหลังอาการบาดเจ็บของชูหลิงเย่ถูกเปิดเผยออกมา คนที่เมืองพันอสูรก็จะได้คิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการนั้นไม่ใช่องค์รัชทายาทเล่ยเฉินอีกต่อไป แต่เป็นองค์จักรพรรดิแห่งแคว้นหยานเองนี่แหละ ผลไม้ขมๆลูกนี้คือของขวัญที่อูเสียมอบให้กับองค์จักรพรรดิและองค์ชายสี่ หมอหลวงหลี่ เรื่องนี้จำเป็นจะต้องสอบสวนอย่างละเอียด ข้าคงต้องรบกวนหมอทุกคนที่ทำการรักษาคุณหนูให้ช่วยร่วมมือกับเมืองพันอสูรด้วย ก่อนที่เรื่องนี้จะกระจ่าง ข้าขอให้ทุกท่านอย่าออกไปจากที่นี่ ใบหน้าของเซียงป้าดูมืดทะมึนและดูคุกคาม คำพูดของเขาเป็นการบังคับให้หมอทุกคนเข้าไปในที่คุมขัง เมื่อได้ยินดังนั้น หมอหลวงหลี่ก็ตื่นกลัวขึ้นมาทันที เขาพูดกับเซียงป้าอย่างร้อนรน นี่หมายความว่ายังไงกันหัวหน้าตึกเซียง ต่อให้ต้องมีการสอบสวน แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองหลวงของแคว้นหยาน ย่อมเป็นหน้าที่ของแคว้นหยานในการตรวจสอบ หัวหน้าตึกเซียงเป็นแขกที่เดินทางมาไกล ท่านควรปล่อยให้กองกำลังของเมืองหลวงของเราจัดการกับเรื่องนี้ให้ท่านนะ เซียงป้าก็ส่งเสียงฮือออกมาอย่างดูถูกและพูดว่า ฮะ ปล่อยให้เมืองหลวงจัดการงั้นหรือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหนูของเรา ก็เกิดที่เมืองหลวงในแคว้นหยานนี่ และคนร้ายที่วางแผนชั่ว ก็อาจจะเป็นคนของแคว้นหยานด้วยเหมือนกัน ทำไมเราต้องปล่อยให้แคว้นหยานสอบสวนเองด้วยเล่า คำพูดแบบขวานผ่าซาก ปราศจากความเกรงใจของเซียงป้า แทบจะทำให้หมอหลวงหลี่กระอักเลือด และไม่สามารถหาคำดีๆมาโต้แย้งได้เลย ดวงตาตื่นตระหนกของหมอหลวงหลี่ หันไปทางเล่ยเฉินที่ยืนอยู่ด้านข้างอย่างรวดเร็ว แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า คนคนเดียวที่จะสามารถห้ามเซียงป้าไม่ให้เอาพวกเขาเข้าห้องสอบสวนได้ในตอนนี้ก็คือ องค์รัชทายาทแห่งแคว้นหยานเท่านั้น องค์รัชทายาทท่านคือผู้สืบทอดบัลลังก์ของแคว้นหยาน ได้โปรดเถอะพะยะค่ะ ช่วยพูดให้พวกเราด้วย ถ้าเมืองพันอสูรเป็นคนจัดการเรื่องของแคว้นหยาน แล้วเรื่องรั่วไหลออกไป แคว้นหยานจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน เสียงของหมอหลวงหลี่ดูตื่นกลัว ท่าทางของเขาที่มีต่อเล่ยเฉินก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ไม่มีความยโสโอหังจองหองแบบไม่เกรงใจเหมือนก่อนหน้านี้แล้วยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 876 ตบหน้าครั้งที่ 9 ตอนที่ 6 สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ เล่ยเฉินเดาเอาไว้อยู่ในใจแล้ว แต่ไม่ว่าเขาจะคิดยังไง เรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาภายในที่เกิดขึ้นในแคว้นหยานอยู่ดี เล่ยเฉินเองก็ไม่อยากเห็นเมืองพันอสูรกลายเป็นศัตรูกับแคว้นหยานเพราะเรื่องนี้ ในตอนนั้นเล่ยเฉินก็หรี่ตาลง แม้ว่าเขาจะคิดเช่นเดียวกับหมอหลวงหลี่ แต่เขาก็ไม่อยากช่วยพวกหมอเถื่อนกลุ่มนี้จริงๆ แต่เนื่องจากว่าเรื่องนี้มันอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นหยานกับเมืองพันอสูรได้ เขาจะยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ หากว่าเรื่องนี้จะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา พอเล่ยเฉินกำลังจะอ้าปากพูด ทันใดนั้นเขาก็เห็นสายตาเย็นชาจากจินอูเสวียที่มองมา ทำให้เขาชะงักนิ่งไปในทันที นั่นเป็นการแสดงว่าจินอูเสวียกำลังบอกเขาว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เล่ยเฉินก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ที่หัวหน้าตึกเซียงพูดก็ถูก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากแคว้นหยานของเราเป็นเจ้าภาพที่ไม่ดีข้าหวังว่าหัวหน้าตึกเซียงจะสามารถหาตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้พบได้ และเราจะปล่อยให้การสอบสวนเรื่องนี้อยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้าตึกเซียง เซียงป้าก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ขณะที่หมอหลวงหลี่ยิ่งดูตื่นตระหนกมากขึ้น เขามองเล่ยเฉินอย่างไม่อยากจะเชื่อ ไม่อาจจะยอมรับได้ว่าเล่ยเฉินจะยอมรับคำขอของเซียงป้าอย่างง่ายดายเช่นนี้ ฝ่าบาท องค์รัชทายาท หมอหลวงหลี่เรียกด้วยน้ำเสียงวิงวอนแบบสิ้นหวัง เล่ยเฉินเองก็ไม่ยอมมองเขาเลยสักนิด หมอคนอื่นมองร่างสูงใหญ่ของเซียงป้าและพากันตัวสั่นเทา ทุกคนรู้ว่าต่อให้พวกเขารวมกันก็ยังสู้ชายร่างยักษ์คนนี้ไม่ได้ เมื่อเซียงป้าแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนแล้ว พร้อมกับที่เล่ยเฉินเห็นด้วย เรื่องที่ออกมาเป็นแบบนี้ มันก็ไม่มีทางอื่นแล้ว พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากยอมจำนน วิกฤตของคุณหนูเราผ่านพ้นไปได้ในครั้งนี้ก็เพราะความช่วยเหลือของแม่นางจิน เสียงป้าผู้นี้หุนหันพลันแล่นจนล่วงเกินแม่นางจิน ขอแม่นางจินอภัยให้ด้วย หากแม่นางจินไม่รังเกียจ ข้าอยากจะขอให้แม่นางจินช่วยดูแลคุณหนูต่อไป พร้อมกับผู้อาวุโสเฟิงด้วย เสียงป้าหันไปมองจินอูเสวีย แววตาเปลี่ยนเป็นกระตือรือร้น น้ำเสียงของเขาทั้งจริงใจและดูเคารพ จินอูเสวียก็กวาดสายตามองเสียงป้า แล้วนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ได้สิ เสียงป้าก็ยิ้มออกมาทันที เขาขอบคุณจินอูเสวียอย่างมากมายไม่หยุด ในขณะเดียวกัน หมอหลวงหลี่ที่หน้าขาวซีดกำลังแอบมองจินอูเสวีย เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ สังเกตเห็นสิ่งที่หลุดรอดจากสายตาของหมอเทวดาเฟิงเย่หยางไปได้ยังไงกัน อีกทั้งนางยังแก้ไขอาการนี้ได้อย่างง่ายดายด้วย ในเวลาเดียวกัน เจียงหยินหลงก็ละอายแก่ใจตัวเองยิ่งนัก หลังจากนี้เขาได้ทำตามคำสั่งของเซียงป้า โดยให้เชิญหมอทุกคนไปพักที่หลังโรงเตี๊ยมชั่วคราว เพื่อรอการสอบสวนของเซียงป้าต่อไป หมอทั้งหมดที่อยู่ในห้องตอนนี้ก็พากันเดินออกไป เหลือเพียงคนทั้งสามที่มาจากเมืองพันอสูรและจินอูเสียกับเล่ยเฉินที่อยู่ในนั้น เมื่อคนพากันออกจากห้องไปหมดแล้ว เซียงป้าก็มีโอกาสพูดสิ่งที่เก็บไว้ในใจออกมา แม่นางจินเป็นคนของแคว้นฉี แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่เมืองหลวงแคว้นหยานได้ล่ะขอรับ สาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้ข้าเชื่อว่าแม่นางจินมีความคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ข้าไม่รู้ว่าแม่นางจินคิดอะไรอยู่ ถึงไม่ยอมเปิดเผยความจริงออกมาต่อหน้าทุกคนก่อนหน้านี้ จากการที่เห็นจินอูเสือแก้ไขความลึกลับเบื้องหลังอาการของชูหลิงเย่ได้อย่างง่ายดายนั้น พร้อมกับที่เห็นนางเรียกหมอหลวงหลี่ ขณะที่เขากำลังพยายามจะหลบหนี ถึงเซียงป้าจะไม่ฉลาดมากนัก แต่เขาก็คิดได้ว่าเด็กสาวสวยตรงหน้าเขานั้น ฉลาดเฉลียวและมีไหวพริบเป็นอย่างมาก ซึ่งนางจะต้องมองทะลุถึงแผนการของคนร้ายได้อย่างแน่นอน ในขณะเดียวกัน จินอูเสวยก็ไม่แปลกใจกับคำถามของเซียงป้า นางเดินไปนั่งที่เก้าอี้ เทชาลงในถ้วยก่อนจะยกขึ้นจิบอย่างช้าๆ